ความรู้ใดไม่เท่าการคิดและลงมือทำค่ะ
คลิปนี้พี่นารีจะมาสอนการอัปโหลดฟ้อนต์ตัวหนังสือสวยๆนะคะ ลง PicsArt นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไปโหลด แอป DV File Explorer นะคะ แอปนี้พี่นารีใช้ก็เลยอยากจะแนะนำแอปนี้นะคะ เมื่อทุกคนโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปที่ Google นะคะ search คำว่าฟ้อนต์ไทยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเว็บไซต์ font.com นะคะ จะเป็นฟอนต์ฟรีๆที่เราสามารถโหลดเข้าไปได้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ คุณจะเห็นฟอนต์สวยๆเยอะนะคะ แต่ให้เลือกฟอนต์ที่ โหลดฟรีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพี่นารีจะเอา ฟอนต์ที่พี่นารีใช้ประจำก็ได้นะคะ ละมุนค่ะ ฟอนต์แล้วพี่นารีจะเลือกฟอนต์ละมุนนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวหนังสือประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณเลือกตรงนี้ค่ะ ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลด กดคลิกเข้าไปค่ะ เมื่อคุณคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่ DV นะคะ DV File Explorer นะคะ กดเข้าไปค่ะ ไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เมื่อ มาอยู่ตรงนี้เสร็จแล้ว มันจะเป็นตรงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัวหนังสือออกซิปเงี้ยค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ พี่นารีจะเข้าไปให้ดู อันนี้เขาจะให้เราเลือกเส้นทางนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะให้เลือกเส้นทางนะคะ เราก็ดาวน์โหลดตรงนี้ละค่ะ ปึ๊บ จะคลายการบีบอัดเลย ถ้าเราโหลดฟอนต์ชื่ออะไรจำชื่อฟอนต์ดีๆ เดี๋ยวมันจะสับสนตอนที่เราไปค้นหาชื่อฟอนต์นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราได้คลายการบีบอัดแล้ว เราก็จะไปดูนะคะ ฟอนต์มันจะแยกออกมาประมาณนี้ ให้เลือกนามสกุลนะคะ TTF นะคะ เป็นนามสกุลของตัวฟอนต์นะคะ กดคลิกค่ะ คัดลอกค่ะ หลังจากนั้นก็ไปที่เก็บข้อมูลภายในนะคะ แล้วก็ไปวางตรงที่ PicsArt ค่ะ หาโฟลเดอร์ PicsArt ก่อนนะคะ ไปที่โฟลเดอร์ PicsArt นะคะ ไปเลือกฟอนต์ค่ะ แล้วก็วางค่ะ แค่นี้ละค่ะ ตัวหนังสือจะไปโชว์ให้คุณเช็คตรงที่ PicsArt นะคะ ให้คุณเช็คตรงที่ PicsArt นะคะ เข้าไปลองดูว่าฟอนต์มันขึ้นหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ ให้คุณไปเช็คตรงฟอนต์นี่นะคะ ไปที่เนี่ยค่ะ สีชมพู เลื่อนขึ้นไปที่แบบอักษรของฉันนะคะ คุณก็ไปดูว่ามันขึ้นหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวหนังสือมันจะมาโชว์ตรงฟอนต์ตรงแบบอักษรของฉันเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายเห็นไหมคะพี่นารีโหลดเนี่ยละมุนมันจะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ FC ละมุนบอสเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวหนังสือจะประมาณนี้นะคะ โอเค ลองไปทำดูนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการสร้างสรรค์ผลงาน สร้างสรรค์สินค้าให้มีดูราคาดูดี ดูแพง และให้ดังให้ปังบนออนไลน์นะคะ ถ้าสนใจอยากจะให้พี่นารีสอนเป็นการพิเศษก็สามารถทัก แชทเข้ามาใน inbox นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ความรู้ฟรีๆ ก็สามารถถามพี่นารีได้ ตรงไหนพี่นารีแบ่งปันได้พี่นารีก็แบ่งปันให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงมือทำนะคะ การลงมือทำคือการที่เรารู้ว่าเรามีการพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ